ความรู้สึกดีงาม คือตถาคต หมายความว่า ทุกสิ่ง เป็นอย่างที่เป็น นี่คือกฎพื้นฐาน ที่ทำให้ดอกบัวงอกงาม ตถาคตนั้น ให้กำเนิดอนุรุทธะ และให้กำเนิดทุกคน ให้กำเนิดอานนท์ ให้กำเนิดจักรวาลทั้งหมด สิ่งที่ เกิดขึ้นจากตถาคต และสิ่งที่ ตถาคตกระจายอยู่ภายใน เราเรียกมันว่าตถาคต ศาสนาไม่ได้เกิดจากสิ่งใด และไม่ได้หายไปไหน ศาสนายังอยู่เสมอ และอยู่ตลอดไป